การจัดการถวายความระลึกถึงพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ แต่ละจังหวัดอาจจะไม่พร้อมกัน
ค่ะ
แต่ปีนี้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ได้นัดหมายให้ดำเนินการในวันจริง แล้วก็ในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาเหมือนกันทั่วประเทศครับ
อ๋อพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศนะคะแต่ในส่วนของหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์ที่สวนลุมพินีแห่งนี้เนี่ยนะคะของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเรามีการจัดเหลื่อมกันนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเราจะจัดที่นี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะส่วนที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะเราก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่หกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้กับพิธีการนี้ค่ะ
ครับ ครับ ของกระทรวงที่ต้องเหลื่อมเพราะว่าตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นเป็นเป็นอนุสาวรีย์หลักของพระองค์ท่าน
องค์ใหญ่
แต่ครับแต่ตรงกระทรวงศึกษาธิการเราเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านของท่านครับ วังจันทร์เกษมเป็นบ้านบ้านของเปรียบเสมือนบ้านของเป็นบ้านของท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าในส่วนของพระราชกรณียกิจนะคะพระองค์ทรงเป็นบิดาของการลูกเสือไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเห็นทั้งด้านหลังเนี่ยนะคะมีทั้งลูกเสือเนตรนารีจำนวนมากเลยนะคะ
ครับ
ที่วันนี้มาร่วมกันแสดงราชสดุดีพร้อมๆกัน
เป็นการเป็นการระลึกถึง
ระลึกถึงนะคะ
ครับ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีอย่างหนึ่งครับผม
ค่ะก็จะมีการเดินสวนสนามด้วยใช่ไหมคะผอ
ในปีนี้จะไม่มีครับ
อืม
คือจริงๆแล้วโดยปกติแล้วโดยภาพโดยโดยหน้าโดยบริเวณพิธีนี้นะครับ เรามักจะใช้คำติดปากว่าสวนสนาม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นเพียงภาพลักษณ์ของทางการลูกเสือครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยในสมัยแรกๆเลย หลังจากเสร็จพิธีเราจะสั่งให้ลูกเสือแยกย้าย
ค่ะ
แต่จุดนี้เป็นจุดที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและผู้คนสัญจรไปมาจำนวนมาก
อืม
ภาพลักษณ์ก็ไม่เกิดความสวยงามครับ
ค่ะ
ในช่วงหนึ่งเราจึงให้เป็นการเดินแถวผ่านประธาน แล้วก็ได้ทำความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไปแยกย้ายกันในภายในสวนลุมพินีครับ
ค่ะส่วนหลังจากกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยนะคะแต่ละโรงเรียนหรือว่าแต่ละสถานศึกษารวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปทำ
กองทัพเรือ
ครับ
กิจกรรมในพื้นที่
กระทรวงศึกษาธิการ
ครับไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
การปฏิรูปชาติกิจการนักเรียน
ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะไปบรรยายอยู่ทางกล้องดีกว่านะคะแต่ว่าเราจะเข้าสู่พิธีการกันแล้วไปไปพบกับบรรยากาศของพิธีการวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีกันในปีนี้กันเลยค่ะ
สำนักงาน ชาติ การประกอบ วางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวัน สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกสวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ในเวลานี้ครับเป็นประธานในการประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีตามราชประเพณีณเวลานี้ครับ ตามระเบียบ พัก ลูกเสือ ถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ทั้งหมดตรง ในการนี้ท่านประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธี วางพวงมาลา และถวายราชสดุดีตามลำดับเรียนเชิญครับ ถอดหมวก เตรียมถวายราชสดุดี นั่ง ข้าลูกเสือเชื้อไทย ใจเคารพขอน้อมนบบาทบง พระทรง ศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณี ก็ เกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ บุตรไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพ สมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทในดวงหทัยถวยราช ไม่คลาดเอ่ย ลุก สวมหมวก โอกาสนี้ขอเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่หกเรียนเชิญครับ
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญสิงห์วดินทร์รักษ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยข้าราชการ บุคลากร ได้ถวายพระสมัญญาภิไธยพระองค์ท่านว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ปวงข้าพระพุทธเจ้า จักน้อมนำแนวพระบรมราโชบาย ที่ทรงพระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ และดำรงตนด้วยความตั้งมั่นในการบำเพ็ญตนให้สมดังพระราชประสงค์ และประพฤติปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ มุ่งบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นตลอดจนประเทศชาติบ้านเมือง ในโอกาสวาระสำคัญครบร้อยปีวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ ขององค์พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ศตวรรษา มหาธีรราชานุสรณ์ ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติ ลูกเสือ เนตรนารี และบุคลากรทางการลูกเสือ ที่พร้อมกันณลานพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ ได้สงบจิต เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระเกียรติคุณแด่พระองค์ท่าน โดยพร้อมเพรียงกัน
ถอดหมวก สงบนิ่ง
ค่ะและนี่ก็คือพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ท่านผอ.โอฬารคะ ในส่วนของพิธีการตรงนี้เนี่ยค่ะ มัน มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับในช่วงเมื่อครู่นะครับที่ผ่านเป็นการสงบนิ่งเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ขณะนี้ก็กำลังจะถวายความเคารพในเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นการจบเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับในพิธีการตรง สวนลุมพินีนี้นะครับก็จะเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้สักครู่ประธานท่านจะได้ทักทายผู้เข้าร่วมงานนะครับ
ค่ะ อยากจะถามท่านอาจารย์โอฬารสักนิดนึงค่ะ ในเรื่องของพิธีการถวายราชสดุดีเนี่ยนะคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ที่ที่เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเป็นบิดาแห่งการลูกเสือไทย เรามีงานการถวายราชสดุดีครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ในครั้งแรกเลยที่มีการถวายราชสดุดีนะครับ จะเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ หลังจากที่พระองค์ท่านได้ สวรรคตไปแล้วนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่เจ็ดก็ได้เกิดมี การคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีของพระองค์ท่านนะครับก็ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดจึงได้เกิดมีการประกอบพิธีถวายราชสดุดีครั้งแรก ในช่วงปีนั้นพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่หกณสวนลุมพินีเนี่ยยังไม่ได้สร้างนะครับ
ค่ะ
พิธีการก็เลยจัดขึ้นที่ สามัคคยาจารย์
อืม
ซึ่งก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในปัจจุบันครับผม
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเราก็มีการจัดงานพิธีการแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยนะคะ ประมาณแปดโมง เอ่อ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่กระทรวงศึกษาธิการก็จะมีพิธีการแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีค่ะ ท่านองค์อาจวงศ์ประยูรนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีงานร้อยปีใช่ไหมคะผอ.คะ ร้อยปีนี้เรามีการจัดงานที่ครุสภาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ทีนี้หลายท่านพอได้ยินเราเอ่ยถึงว่าที่ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ที่สวนลุมพินีกับกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะแปลกใจ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมกระทรวงศึกษาธิการจัดสองที่
ค่ะ
ก็ต้องถ้าเกิดใช้คำกล่าวแบบง่ายๆนะครับ ตรงสวนลุมพินีเนี่ยเป็นพระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ท่าน
ค่ะ
แต่ตรง กระทรวงศึกษาธิการน่ะเป็นพระราชวังของท่านนะครับ
ค่ะ
เราจึงจัดสองที่สำหรับที่คุรุสภานะครับ ก็ปีนี้เป็นปีพิเศษอย่างที่ว่านะครับ จึงมีการทำบุญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลท่านครับ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในวันนี้นอกจากที่จะเรียกว่าวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าแล้วเนี่ยนะคะ เรายังเรียกวันนี้ว่าวันวชิราวุธอีกด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ
ครับผม
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เอ่อ ในส่วนของ บรรดาลูกเสือเนตรนารีนะคะ แล้วก็บุคลากรทางการลูกเสือตลอดจนประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ย ก็ได้ เอ่อ น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็ในส่วนของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกเนี่ย ท่านยังทรงเป็นบิดาการศึกษาไทยอีกด้วยนะคะ
ใน ในอดีตนะครับ วันนี้จะมีหน่วยงานทางกระทรวงศึกษาธิการเราอีกหน่วยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้จัดเป็นวัน การประถมศึกษาแห่งชาติ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นทางด้านของการริเริ่มก่อตั้งในส่วนของประถมศึกษาของชาติด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีในเรื่องของการเรียนรู้ของประสบนิกร
ครับ
ก็จะเป็น เอ่อ การที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษาเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าที่ท่านได้รับสมัญญานามว่าพระมหาธีรราชเจ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มแล้วก็ก่อกำเนิดองค์กรในหลายๆด้านนะครับ ด้านการศึกษาก็อย่างที่เรารู้กันอยู่เรื่องของการประถมศึกษานะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการออม
อืม
ท่านก็เป็นผู้ ก่อกำเนิดของธนาคารออมสินเช่นกัน วันนี้หลายหลายท่านก็จะเห็นว่าทางธนาคารออมสินก็มีการประกอบพิธีเช่นกันนะครับ
อืม
หรือทางกรมราชทัณฑ์ครับ
ค่ะ
ในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยได้มีการรวบรวมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้กระทำผิดเนี่ยมารวมไว้แล้วก่อตั้งเป็นกรมราชทัณฑ์ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีพระราชกรณียกิจที่เป็น
อืม
คุณอนันต์ต่อประเทศชาติเราเนี่ยอย่างมาอย่างหลายด้านเลยครับ
ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ ทรงมีคุณูปการในเรื่องของการก่อตั้งกิจการลูกเสือและเสือป่าอย่างที่ท่านผอ.โอฬารได้พูดถึงนะคะ ในเรื่องของวรรณกรรมและอักษรศาสตร์นะคะ ทรงพระราชนิพนธ์ผลงานทั้งบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ ในเรื่องของการศึกษาที่เห็นได้ชัดแล้วก็อยู่ยั้งยืนยงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ทรงสถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวง ซึ่งปัจจุบันก็คือวชิราวุธวิทยาลัยแทนการสร้างวัดประจำรัชกาลค่ะ ด้วยทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาของชาตินั่นเองค่ะ
ครับ ท่านพระองค์ท่านเห็นว่าพระองค์ท่านเห็นว่านะครับ พระมหากษัตริย์ของไทยเราทุกพระองค์เนี่ยเมื่อขึ้นครองราชย์ก็มักจะมีวัดประจำพระองค์นะครับแต่ว่าพระองค์ท่านเห็นว่า ลำพังวัดที่มีอยู่เนี่ย ก็
มีจำนวนมากอยู่แล้ว
มีจำนวนมากแล้วท่านเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวชิราวุธวิทยาลัยนะครับจะมีศิลปกรรมคล้ายๆกับวัดฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
จะเปรียบเสมือนเป็น จะเปรียบเสมือนกับวัดของพระองค์ท่านแต่เป็นรูปของการศึกษาฮะ
ค่ะ ดิฉันมองอย่างนี้ได้ไหมคะ ท่านผอคะ คำว่าการศึกษาเนี่ย ถ้าเป็นทางภาษาของพระเนี่ยก็คือสิกขาใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็เชื่อมโยงกันในเรื่องของการจัดการศึกษากับเรื่องของศาสนา นั่นก็คือบวร บ้านวัดและโรงเรียน ซึ่งพระองค์ท่านทรงมีวิสัยทัศน์ที่ในเรื่องของการสร้างชาตินะคะ ให้มั่นคงด้วยการศึกษา อ่ะอย่างที่เห็นภาพที่ในในภาพนี้นะคะ เราจะเห็นกองลูกเสือจากหลายๆโรงเรียน มีทั้งโรงเรียนฤทธิยวนาลัย โรงเรียนวัดสแกงาม โรงเรียนวัดสุทธิวราวาส หลายๆโรงเรียนที่มาร่วมกันวันนี้ค่ะ ชุดสีขาวนี่เรียกอะไรนะคะ
ชุดสีขาวจะเป็นลูกเสือสมุทรนะครับ
ค่ะ
ในลูกเสือเราเนี่ยจะมีอยู่สามเหล่านะครับแต่ในส่วนของเหล่าทั่วๆไปที่เป็นชุดสีกากีเนี่ยเราจะใช้คำเรียกว่าลูกเสือเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ชุดสีขาวก็จะเป็นลูกเสือสมุทรนะครับแต่ลูกเสือสมุทรเนี่ยจะมีชุดสองสีถ้าสีขาวนี่จะเป็นชุดพิธีการครับแต่ถ้าเป็นชุดฝึกเขาก็จะเป็นชุดสีกากีเหมือนกันแต่ลักษณะการแต่งกายจะเหมือนชุดสีขาว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับชุดสีเข้มๆเหมือนสีของอากาศก็คือลูกเสืออากาศครับ
น้ำเงิน ค่ะ ลูกเสืออากาศ เอ่อ ขออนุญาตว่าถ้า ถ้าเหมือนเปรียบเทียบกับทหารเนี่ยนะคะ ทหารเรือกับลูกเสือสมุทร ใกล้เคียงกันไหมคะ ผอ.คะ
เคยมีผู้ผู้ใหญ่ ได้ได้เทียบเคียงไว้นะครับ ว่าลูกเสือเนี่ยเป็นกำลังสำรองของกองทัพนั้นๆครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็น เป็นการสำรองเด็กๆเนี่ยให้เป็น เอ่อ กำลังของชาตินั่นเองนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้นะคะ พิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก สวนลุมพินีนะคะ กรุงเทพมหานครก็เสร็จสิ้นลงแล้วอย่างเรียบร้อยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.โอฬารเก่งรักสัตว์มากๆที่มาให้ความรู้กับพวกเราที่กำลังรับชมรายการใน Facebook Live ของ อี ที วี Channel ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทีมงานของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้รวมถึง เอ่อ ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านในงานวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้รับชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมเด็จพระ มหาธีรราช พระจอมราชพระเกียรติไทยแผ่ไพศาล ทรงมุ่งมั่นสยามรัฐจิรัฐิกา พระราชทานลูกเสือประเสริฐไทย พระทรง ดาวรุ่งแห่งกำลังชาติ เกียรติองอาจสุภาพบุรุษ